ครับ สวัสดีครับ ผมได้ทำ PowerPoint เพิ่มอีกหนึ่งหน้า นะครับ ซึ่ง หน้านี้ก็จะเป็นการ แจงรายละเอียดของการทำ บ้านเย็นหรืออาคารเย็นที่ประหยัดพลังงาน นะครับ เพิ่มเติมจากที่เก่าที่ได้เคยอธิบายไปแล้ว ทั้ง ห้า อี พี ก่อนอื่นเลยมาขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ หลังจากที่ใช้ชื่อ You Degradation Killer House เนี่ย ก็หลายท่านก็ท้วงติงมาว่าชื่อมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ก็เลย ไหนๆเนี่ย เทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยหรือ solution ที่เราใช้เนี่ยมันเป็น passive จริงๆนะครับ แล้วมันไม่ได้ติดระบบอะไรเลยเนี่ย ทุกอย่างกลไกมันเนี่ยเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ก็เลย ต่อจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ได้ยินชื่อเดิมแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็น Natural Passive House ครับ เราก็จะเริ่มด้วยภาพภาพนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า บ้านหลังนี้มีหลังคาเปิดโล่งนะครับ แล้วก็มีระแนงไม้ แล้วก็มีต้นไม้ปลูก นะครับ ออยู่ภายในระแนงไม้นี้ก็เอาละ นี่เป็น แสดงเห็นว่าคนเราเนี่ยพยายามอยากจะอยู่ใกล้ธรรมชาติมากขึ้น นะครับ ไม่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ ภาพนี้สื่อถึงลักษณะเช่นนี้ เพราะฉะนั้น Natural Passive House เนี่ยคือหลักการนี้เลยฮะ คือใกล้ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ประหยัดพลังงานนะครับ ด้วยกลไกทางธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็ผมทำไอคอนมาสามระบบนะครับ เพราะเรามองแล้วว่าการออกแบบเนี่ยอาจจะใช้ถึงสามระบบนะครับ ระบบแรกคือระบบเปิด ระบบที่สองคือระบบปิด ระบบที่สามก็คือใช้ได้ทั้งสองระบบ นะครับ ระบบเปิดนะครับ ผมก็ทำเป็นไอคอนให้เห็นว่าเนี่ยเรามีอย่างน้อยเนี่ย Natural Passive House ในวิธีของ Air Flow Block มีอยู่สามวิธี นะสามมาตรการ หนึ่ง Reflection นะครับ Reflection จากหลังคา สอง Air Gate Convection จากผนัง สาม Air Gate Convection จาก ฝ้าเพดานนะครับ ก็อันนี้คือหลักการใหญ่ทั้งสามหลักการของ Natural Passive House นะครับ โดย Reflection เนี่ยเป็นการสะท้อนความร้อนออกโดยเทคโนโลยีนาโนของซิลิก้าเป็นสิทธิบัตรของญี่ปุ่น นะครับ ส่วน Air Gate Convection นะครับ ก็เป็น Air Flow Block ซึ่งเป็น สิทธิบัตรของผมเองนะครับ ส่วน Air Gate Convection ของฝ้าเพดานเนี้ยก็เป็นหลักการภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่เราเห็นในบ้านของทางชานเมืองใช้อยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่าสามระบบเนี้ย จะมีอะไรอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นระบบปิดนะครับ ระบบระบบปิดหมายความว่า ท่านมีอาคารอยู่ในตัวเมือง ซึ่งไม่อยากจะเปิดหน้าต่างเลยนะครับนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ระบบ Natural Passive House ได้นะครับ เช่นเดียวกันฮะอาจจะได้ใช้ได้ทั้งสองระบบก็สามารถออกแบบได้ มาดูนะครับ ด้านหลังคานะครับต้องใช้ reflection ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ต้องใช้ทั้งสองระบบนะครับ เพราะว่า ความร้อนเนี่ยหรือ heat flux เนี่ยมันเข้ามาในบ้านได้เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากทางหลังคา เพราะเป็นส่วนที่รับความร้อนจากแสงแดดทั้งวัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลดความร้อนที่จะผ่านเข้ามาจากหลังคาได้เนี่ยเราจะลดได้ไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จำเป็นต้องมีทั้ง สาม ระบบ ผนังซึ่งเป็นผนัง Air Flow block ซึ่งหลักการก็คือ Air Gate Convection เราจะไม่พูดถึงเรื่องค่าค่า U แล้วครับ มันมันล้าสมัยไปแล้วนะครับ เราคือ Air Gate Convection นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดทั้ง สาม ระบบ นะครับ หน้าต่างกระจกก็เราจะไม่ใช้ หน้าต่างแพงๆ สาม ชั้นนะครับ ใช้หน้าต่างธรรมดาเลยครับ แล้วเราก็ใช้ reflection ครับ สะท้อนความร้อนออกไป นะครับ แล้วก็การระบายใต้หลังคาก็ใช้ Air Gate Convection เช่นเดียวกัน เอาละนี่เป็น สาม หลักการ สี่ วิธีการนะครับ ที่จะใช้ในระบบ Natural Passive House นะครับ ทีนี้มาดูอันต่อไปว่าระบบระบายอากาศนะครับ ระบบระบายอากาศนี้ถ้าเป็นบ้านระบบเปิดนะบ้านบ้านระบบเปิดเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นครับเพราะเราปล่อยอากาศเข้าออกอยู่แล้ว นะครับ ส่วนระบบปิดเนี่ยเราปิดสนิทเนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีช่องระบายอากาศพร้อมพร้อมกรอง นะครับ พร้อมกรอง แต่ระบบนี้ผมจะบอกเลยว่าหลาย solution ที่ทำผิดพลาดเรื่องนี้ พยายามที่จะไป force การระบายอากาศ โดยการใช้ blower หรือ vacuum equipment นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี้เกิดอะไรขึ้นครับ การใช้ force flow เหล่านี้มันจะเกิดทำให้ particle ของอากาศที่แย่ขนาดเล็กๆเนี่ยผ่านเข้ามาได้ เขาก็รู้ฮะ การที่เขาใช้ force flow เหล่านี้ ผ่านระบบ blower ต่างๆเนี่ยมันทำให้ particle อากาศหรือเชื้อโรคขนาดเล็กเข้ามาได้ เขาจึงต้องใช้ฟิลเตอร์อย่างดีหรือเป็นชนิด HEPA นั่นเอง ซึ่งใช้ใน พวกโรงพยาบาลหรือ cleaning room หรืออะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนั้นเขามีความจำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะเขาป้องกันเชื้อโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ของเราเนี่ยให้ใช้ตัวกรองอากาศช่องระบายอากาศธรรมดาพอ แล้วใช้ natural flow ของอากาศเนี่ยพอแล้วนะครับ อันนี้คือเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะใช้ระบบต่างๆ เหล่านั้นมันมาใช้ในระบบปิดนะครับ โอเค ระบบปรับอากาศนะครับ แน่นอนครับ ระบบปรับอากาศเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ในระบบเปิดเลยทั้งช่องระบายอากาศและระบบปรับอากาศเหมือนที่บ้านผมจากคลิปที่แล้ว ส่วนระบบปิดแน่นอนครับ ต้องใช้ทั้งช่องระบายอากาศ แล้วก็เครื่องปรับอากาศ นะครับ ทั้งสองระบบก็ต้องใช้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูสิครับว่า ระบบใช้มากที่สุดเนี่ยก็คือ ระบบระบายอากาศนะครับ ที่เป็นช่องระบายอากาศปกติ หรือเครื่องปรับอากาศเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้พลังงานน้อยมากสำหรับอาคารที่เป็นระบบปิด นะครับ ทีนี้มาดูความเหมาะสมหรือสภาพแวดล้อมที่ตั้ง ระบบเปิดเหมาะกับใช้ที่ไหนครับ ใช้กับบ้านชานเมือง ที่อากาศดี สภาพแวดล้อมดีนะครับ คุณอย่างบ้านผมเนี่ยอยู่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็ มีพื้นที่เยอะแล้วก็อากาศดีอยู่แล้ว เราเปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศตลอดเวลานะครับ แล้วก็ เราไม่มีเครื่องปรับอากาศเลยนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องมีช่องระบายอากาศด้วยนะครับ เพราะทุกอย่างมันถูก ventilate ถูกระบายด้วยตัวของมันเองได้ นะครับ ส่วนระบบปิดแน่นอนครับ มันสำหรับบ้านหรืออาคารที่อยู่ในเมืองที่มีเสียงดัง และสภาพอากาศไม่ดี เช่น ถ้าคุณเปิดประตูหน้าต่างเสียงรถเสียงลามันวิ่งเข้ามาเนี่ยแน่นอนเขาจะไม่ออกแบบเป็นหน้าต่างก็จะเป็นบานกระจกเลยนะครับปิดทึบปิดอะไรก็ว่าไปต้องการแค่แสงเข้าอย่างเดียว อย่างเนี้ยเราเป็นระบบปิดต้องมีช่องระบายอากาศและเครื่องปรับอากาศเท่านั้นนะครับ ส่วนสุดท้ายใช้ทั้งสองระบบก็เช่นที่ไหนบ้างครับ อาจจะเป็นในเมืองก็ได้นะที่ที่เขาเยอะๆ นะครับ แล้วเขามีพื้นที่เยอะแล้วเขามีจัดสวนรอบบ้านนะครับ ก็เขาเรียกมี buffer หรือมีกันชนของสภาพอากาศที่แย่ อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ ใช้ ระบบ Natural Passive House ที่เป็นระบบเปิดได้นะครับ อาจจะไประบบเปิดบ้างระบบปิดบ้างแล้วแต่จังหวะโอกาส เช่น หลังฝนตกอาจจะอยากเปิดรับ อากาศ โอโซนหลังหลังฝนตกก็ได้สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเห็นว่า Natural Passive House เนี่ยเหมาะกับ อากาศในเขต tropical หรือเขตเขตร้อนนะครับ แล้วก็เป็นอาคารที่เป็น passive จริง ๆ เป็นบ้านที่เป็น passive จริงที่ประหยัดพลังงานนะครับ ก็ ระยะต่อไปเนี่ยผมจะมาเริ่มทำการ ออกแบบบ้านนะครับ แล้วก็จะเริ่มเอาแบบบ้านที่มันใช้ได้จริงเนี่ยเริ่มจะมาแชร์ให้ท่านได้เห็นบ้างว่าบ้าน Natural Passive House เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ